ปึ๊บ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 จี๊ด โอเค ก็ ปึ๊บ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  มันเริ่มข้นแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะเราไม่มีถุงบีบอะเราแบบ จับใส่ไปได้ปะแบบตักใส่ แค่นี้ก็น่ากินแล้วพี่ <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตักใส่ เดี๋ยวจะตักใส่เข้าไปในนี้นะคะ ทุกคนเฟิร์นอยากแพนกล้องสูงๆแล้วให้เห็นตรงนี้มากเลยอะทำไง คือ cannot do it อะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเฟิร์นจะ พับตรงนี้ ให้ฝั่งนี้ดีกว่าให้เห็นฝั่งนี้เห็นไหม ทุกคนเดี๋ยวเฟิร์นจะตักส่วนนี้ที่เป็นคุกกี้ แบบมันจะพอไหมพอแหละ เพราะเดี๋ยวมันก็กระจายออกเองนะทุกคน ว้าว มันเริ่มข้นละทุกคน ชิปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <gasps> นี่ มัน เป็นตะข้นแท้วะ มันเยอะอยู่นะ มันรู้สึกว่ามันเยอะจัง เยอะไหมเยอะเนาะ น่าอีทมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ ว้าวมันจะล้นเดี๋ยวเราขอตัดขอบนี้ก่อนเราสอดเข้าไป เป็นไกล เดี๋ยวขออนุญาตตัด ไม่รู้ว่าเราเอาทำแบบนี้ อืมมันจะ ชิบ มันจะเอาเข้าไง <laughs> สวยละ สวยละทุกคน ชิบนี่แล้วกัน สอดไปงี้กัน ปึ๊ช เอ้ยสอดได้อยู่ เอ้ยก็สอดได้อยู่นะ ทุกคนเราก็สอดได้อยู่ดี เราขอเกลี่ยอันนี้มานี่ นิดนึง เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เห็นแล้วท้องร้องเลยค่ะทุกคนไปหาอะไรกินเร็ว อุ๊ยเดี๋ยวเฟิร์นขอ เกลี่ย ให้มัน ได้ดูเท่ากันก่อนทุกคนมันจะเต็มแบบช่อง บราวนี่ละ ซึ่งเยอะมาก นี่ว้าว that is good that's so ดูดีมากเลยอะทำไมมันดูดีจัง นี่คือทำทำครั้งแรกเลยนะ แบบทำทำอันนี้ครั้งแรกเลย ก็แบบตอนแรกว่าจะแบบกะจะทำหลายรอบแล้ว แต่แบบ ขี้เกียจ ก็จะแบบลองหลายๆสูตรหลายๆแบบทำหลายๆแบบ ชิป ใกล้จะหมดแล้ว เอาให้เกลี้ยง ฉ่ำๆ ทุกคนแบตเฟิร์นจะหมดแล้วอะ ทำไงดี ทำไงดี ชิป นี่เสร็จแล้ว ทุกคนรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตวิ่งไปเอาสายชาร์จกับ power bank แป๊บนึง แป๊บนึงนะ มาแล้วจ้า ต้องวางตรงนี้ เพราะว่า แล้วก็ จะโรยด้วย โรยด้วยช็อกโกแลตชิพนั่นเอง ทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้าตาตอนเราโรยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์อีกทีนึง
ไปดูเขาไม่เลิก ต้องไปทำถุงไง
อึ๊ช
อืม ทำให้มันเวลาแล้วก็เก็บ
โอ้ยแกะยากแค่
เก็บขยะด้วยตอนลบ
แม่บอกลุงนัทแล้วใช่ไหม
บอกว่า
เอา
บอกว่าอะไร
แล้วก็โรยนะ
ไม่ใช่ไอ้นัทไปเป็นให้ปูไป
อ๋อนัทไม่ได้ไปหรอ
อ้าวแล้วมันโทรมาบอกแกยังไง
ไม่รู้อะเดี๋ยวโทรไปบอกอีกทีนึง โทรไปถามอีกทีนึง ก็โรยนะคะ ชิบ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 
บอกให้โอเลิกก่อนเวลาก็ได้ไปช้ามันไม่ได้ดู
ชิบ คนดู ทุกคนเราไม่รู้ว่าช็อกโกแลตชิพนี้มันจะละลายให้เราหรือเปล่านะ ทุกคนแคปรูปให้เราหน่อย น่ากินไหม มือเราสั่นมาก <laughs> แล้วเดี๋ยวก็จะไปอบกันค่ะทุกคน อบประมาณกี่นาทีนะ มันอบกี่นาทีนะ แป๊บนึงนะ ลืม Fuck หกสิบนาทีเลยเหรอ หนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนเรามาดูกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> หนึ่งชั่วโมงจริงๆ มันบอกหนึ่งชั่วโมงอะแล้วก็ระหว่างหนึ่งชั่วโมงนี้นะคะจะทำบานอฟฟี่รอนะคะทุกคน มา ขี้เกียจปั่นครีมอะทำไงดี แต่ก็ต้องปั่นแหละ เฮ้ย ขอบคุณสำหรับดอกดอก โหระหว่างที่เรารอปั่นครีมนะคะระหว่างระหว่างที่เรารอบรูกี้อบนะคะหนึ่งชั่วโมง เราก็จะมาทำบานอฟฟี่กันค่ะ ขออนุญาตล้างจานนะคะทุกคน โอ้โห ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะสำหรับห้าสิบกว่าดอกห้าสิบดอกค่ะ โอ้ ทุกคนเห็นเราไหม เราขออนุญาตล้างจาน มาทุกคน เราจะพาทุกคนไปล้างจานกับเรา จะพาทุกคนมาล้างจานกับเรานะคะทุกคน ว่ามันจะวางได้ไหม ได้แหละ ล้างจานกันค่ะ เป็นแม่ศรีเรือนหน่อย เพราะว่าทำแล้วก็ต้องล้างนะ ถ้าไม่ล้างก็เป็นใบเฟิร์นสมัยก่อน เพราะว่าใบเฟิร์นสมัยก่อนเป็นคนทำแล้วไม่ชอบล้าง <laughs> อันนี้ใบเฟิร์นเป็นสมัยใหม่ค่ะ ทำแล้วก็ต้องล้างนะคะ ถ้าไม่ล้างก็โดนเจรัสบ่นนะคะ แม่ไม่ว่าหรอ ว่าทำไม ถ้าเฟิร์นทำแล้วล้างอะแม่จะไม่ว่า แต่ถ้าทำแล้วไม่ล้างอะนั่นแหละ เรียบร้อย สวดยับอะ สวดยับยิ่งกว่าแรปเปอร์อีกอะ อันนี้ขออนุญาตแบบเคลียร์เศษแบบ เศษขนมก่อนแล้วค่อยล้างน้ำยาทีเดียว อยู่คนเดียวเหรอ อยู่กับแม่หาครับ ยังไม่มีอีกนะคะ คืออะไร แล้วก็จะมาล้าง กี่ใบแป๊บนึงนะทุกคนเฟิร์นขอตอบแชทพี่แฟนก่อน ขออนุญาตโทรหาลุงแป๊บนะครับ โทรหาอาแป๊บ มาแล้ว คนเรามาเปิดเพลงกันเถอะ ทุกคนคิดว่าจะทันไหม ออกห้าโมง ดูร้อนมาก ร้อน ร้อนมาก เออ เดี๋ยวไปแต่งตัว เดี๋ยวกลับไปแต่งตัวใหม่ <laughs> ไป ช่วงนี้ฝนตกไหมเฟิร์นก็ไม่รู้เหมือนกันอะเดี๋ยวเฟิร์นเปิดเพลงแล้วกัน เฟิร์นไม่ฟังมนแคนนะ เฟิร์นไม่ได้ฟังมนแคน เฟิร์นฟังแบบ taste เฟิร์นเลย พี่จะทำอะไรต่อ จะทำบานอฟฟี่ค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวเฟิร์นขอ เฟิร์นต้องไป ซื้อแครกเกอร์ไม่ก็โอริโอ เอาพัดลมหน่อยไหม ใช่ไหม แบบ สนใจอยากได้พัดลมมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับห้องเราก็ไปล้างหน้าแต่งตัว โอ้ย เฟิร์นไปดูบอลกี่โมงคะ เฟิร์นว่าเฟิร์นจะออกห้าโมง เพราะว่ามันห่างจากชลบุรีประมาณห้าสิบกว่านาที ทำขายเหรอไม่อะทำไปให้ พี่ ที่อันนั้นบอลหญิง ที่ทีมชาติยูสิบเจ็ดนะที่ผู้จัดการ นัดดิวกันไว้ว่าแบบเออฉันต้องทำขนมไปให้พี่เขากินนะอย่างเงี้ย เพราะว่าที่เขาเป็นผู้จัดการทีมชาติแบบรุ่นเฟิร์นด้วยเหมือนกันแบบสนิทกันมาก เฟิร์นเป็นลูกกระจอกเขา ที่ไลฟ์ให้ดูหน่อยได้ไหมไลฟ์เอ่อถ้าจะดูไลฟ์สดนะคะไปดูไลฟ์สดได้ บี จี Sport นะคะทุกคนเฟิร์นไม่สามารถไลฟ์ได้จริงๆ ของทีมชาติเฟิร์นไม่สามารถไลฟ์ได้ ไปดูได้ใน บี จี Sport นะคะน่าจะ บี จี Sport นะไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าอยากไปดูนะคะใน YouTube ค่ะ แอปแดง อบกี่ชั่วโมงอบชั่วโมงหนึ่งค่ะ เสร็จตอนสามโมงสามสิบเก้า น่าจะประมาณนั้นนะคะกลัวมันไหม้มากเลยจริงๆทุกคนแต่น่าจะไม่ไหม้แหละ ไม่หรอกไม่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  เพลงแข่งตอนไหนเพลงน่าจะแข่งวันที่สิบแปดมั้งคะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเฟิร์นไม่อยู่ดูอ่ะเฟิร์นไม่ได้ไปดูอ่ะตอนนั้นเฟิร์นไปภูเก็ตนะคะเอ้ยไม่ได้ไปภูเก็ตดิไปสมุย เฟิร์นไปแข่งที่สมุย อดไปดูเลยที่ธรรมศาสตร์ ทำอะไรต่อดีคะทุกคน ฮึบ นักบอลทีมชาติป้าหนูค่ะคืออะไรคะ I'm at your body inside มาทุกคนเราจะมาทำ อย่างต่อไปกันก็จะเป็น เฟิร์นได้แข่งบอลอยู่ไหมครับแข่งค่ะ คนต่อไปเฟิร์นก็จะมาทำบานอฟฟี่กันนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาต เอาแครกเกอร์นี้ไป บด เยอะ เพราะว่าเฟิร์นไม่ได้ซื้อมา เอ้ยมันมีอยู่ปะวะ ถ้ามันมีเฟิร์นจะได้ไม่ต้องบด แต่เฟิร์นไม่มีไง เดี๋ยวไป เอาเนี้ย ปั่นปั่นไปเลย มันก็บางกรอบเหมือนกันนะคะ อ่ะ เนี่ย เยี่ยม เดี๋ยวใส่ใน ถุงแล้วทุบนะ เดี๋ยวใส่ถุงรองแล้วก็ทุบ นี่ อะแดปนะคะ โดยการที่เราไม่มี <laughs> ลืมซื้อแครกเกอร์ อุ้ยแต่กลิ่นหอมมากเลยอะ อืม กลิ่นแบบเนย อืม พี่เฟิร์นถ่ายคลิปเพลงนี้ได้ไหม รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวหา type ในการแต่งตัวไปครับ ไปเที่ยวก่อนนะ ไปคาเฟ่อย่างเงี้ย แต่กลิ่นหอมมากเลยอะ โยกี เอากี่อันดีทุกคน เพราะว่าคนอยากเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบอันใช่ไหม อุ้ยแม่ร่วง ทุบน่าจะละเอียดอยู่แหละ ครีมมันน้อยอ่ะ มันก็เลยแบบ เออ เราไม่ต้องเอาครีมออกแล้วกัน มีใครแข่งบ้างครับ หมายถึงอะไรครับ อื้อ มันแกะยากวะ คนคิดว่าน่าจะนี้น่าจะพอนะ พอแหละ แล้วก็เดี๋ยวใช้ มันหอมเนยมากเลย หอมเนยหอมมะพร้าวมาก ใช่ปะวะ ไม่ใช่มะพร้าว ก็ไม่ได้มี ใช้ นี่ค่ะ ทุบ ให้มันไม่ต้อง แตกขนาดนั้นนะคะ แค่พอแบบมี texture เคี้ยวๆ ขี้เกียจใช้ที่ปั่นอ่ะ อืม ก็เลยใช้นี่แทนแล้วกัน ควรจะทำแบบไม่ใส่เนย เพราะมันหอมอยู่แล้วอ่ะ ให้มันร่วนๆอย่างนี้แหละ อืม อืม หอมมาก นี่ ก็จะร่วนๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ช้อนตัก ช้อนตักใส่ใน ถ้วยรูปหัวใจเห็นไหม น่าจะ เลยอยู่นะ มันใส่ได้ไม่เยอะขนาด นี่ หนึ่ง สอง ใช้ของที่มีอยู่ที่บ้านให้คุ้มค่านะคะ เอ้ย น่าจะไม่พอด้วยมั้ง ขาดหนึ่งอัน ไม่เป็นไร เราแค่นี้ก็พอ นะคะ <laughs> แค่นี้น่าจะโอแล้ว นี่ แค่สี่อัน ไปดูบอลใช่ไหม ใช่แล้ว โอ้ยเฟิร์นจะตีวิปครีมแค่นิดเดียวนะ นิดนิดเดียวจริงๆ แล้วก็ มาหั่นกล้วยกัน ลูกเดียวเฟิร์นว่าน่าจะ พอแหละ เนาะ